ตื่นเช้ามามื้อนี้หลังจากกินกาแฟชมนกชมสวนแล้ว สาวมะปรางก็สิมาเฮ็ดสาวผักกะเพราซั่นตั่วพี่น้องจ๋า กะเพรากับโหระพาปลูกไว้ซั่นเด้ ออเดอร์ก็บ่ค่อยหลายปีนี้ แม่ค้าก็จักว่าไปไสหมด ได้ขายแหน่บ่ขายแหน่ อีหมาลองตองแตง มันออกดอกหลายก็สิได้ทำสาวมันซั่นตั่ว เอา หลังจากทำสาวผัดกะเพราแล้ว สาวมะปรางก็สิพาไปเลาะเบิ่งหมากสีดาตั่ว หมู่เจ้าจำหมากสีดาในตำนานเขาได้บ่พี่น้องจ๋า ลูกเพจเก่าๆก็สิจำได้เนาะ ข้อยสั่งหมากสีดามาแต่ออนไลน์พี่น้องจ๋า หมากสีดาหงเป่าฮื้อ เป่าฮื้ออิหยังนั่นล่ะ ข้อยก็จื่อบ่ได้จ้า ปลูกขึ้นมาเป็นหมากแล้วจั่งใดจั่งเป็นหมากฝรั่งขี้นกให้ข้อย <laughs> ไหนๆมันก็ได้ติดแล้วก็ได้กินคือเก่าล่ะพี่น้องจ๋า แต่ก็บ่แซ่บส่ำเป่าฮื้อเป่าฮื้อเพิ่นดอกจ้า ได้หมากสีดาขี้นกสุกอยู่ลูกหนึ่งอยู่ตั่ว เสร็จแล้วสาวมะปรางก็สิพาชมสวนจักหน่อยล่ะ ว่าพื้นหมากไม้อยู่สวนนี่ก็ได้กินแหน่ ก็มีแต่หมากมะละกอกับหมากสีดาข้อยนี่ล่ะพี่น้องจ๋า หมากแนวอื่นข้อยปลูกไว้มันก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใดเนาะ แต่ว่าฝนตกดีดีจ้า ต้นบักหุ่งข้อยโค่นไปสองต้นแล้ว ห่าลางต้นจักสิรอดบ่รอด หื้อสิตุยเย่พุ้นซะใดบุ ถืกฝนใบเหลืองแอะแยะอยู่ เสร็จแล้วสาวมะปรางก็สิเก็บหมากพริกไปกินกับส้มล่ะพี่น้องจ๋า ข้อยจะแม่นป่วงเด้อ มื้อวานข้อยไปซื้อส้มไว้ร้านค้า ข้อยไปลืมไว้ร้านค้า จะว่าแม่ค้าได้เอานำมาส่งข้อยแหมพี่น้องจ๋า ป่วงบ่ป่วง ก็คนขี้ลืมเนาะ นิสัยนี่ก็จะแม่นแก้บ่หายเนาะ สาวมะปรางจ๋า <laughs> เสร็จแล้วก็สิมาซักผ้าซักแพรซั่นตั่วพี่น้อง เว้าเรื่องน้ำยาปรับผ้านุ่มนี่ ข้อยบ่ได้ขี้ถี่เด้อ ข้อยใช้แบบซองๆนี่ ข้อยใช้แบบขวดบักใหญ่ๆแบบชนิดเติม มันเปลืองก็ใช้แบบซอง แม่นจั่งใดจั่งว่าจั่งซั้นว่าติ เนื่องด้วยสาวมะปรางกับลูกหลานกับคุณยายซักผ้าบ่พร้อมกัน ซักเอาไผเอามัน เวลาใส่น้ำยาปรับผ้านุ่ม เทจวกลงไปทีละเคิ่งขวดพุ้นน่ะ ขวดหนึ่งซักได้สองสามทีหนึ่ง ข้อยเลยซื้อแบบซองมาแขวนไว้ ซองละเทื่อละเทื่อ อุ้ย ประหยัดได้ตื่นก็ลื่นกันหลายอยู่ตั่วล่ะพี่น้องจ๋า อีหลีเด้อ ถ้าบ้านใดซักผ้าหลายคนเป็นคือสาวมะปราง ลองไปปรับเปลี่ยนวิธีนี้ใช้เบิ่งเด้อพี่น้องจ๋า ได้ผลดีเด้ รู้สึกว่าประหยัดไปสีหลายเติบอยู่ เพิ่นซักไผซักมันเนาะ เทจวกๆพุ้นน่ะจ้า มาเด้อพี่น้องกินข้าว กินข้าวกับส้มหมู ข้อยละป่วง มื้อวานข้อยซื้อส้มหมูมา ข้อยก็ไปลืมไว้ร้านค้า เก็บหมากพริกอ่อนมาแต่สวนมาหั่น มาเด้อ กินข้าวกับแหนมกับหมากพริก แซ่บซะล่ะ กินข้าวกับหมากพริกกับบ่มีแหนมนี่ก็บ่เข้าท่าเนาะ ข้าวเหนียวตับด่วน เปื่อยปะ นึ่งไก่ ข้อยนึ่งไว้แต่มื้อวาน วานยามมื้อแลงมันเหลือ เหลือหลาย ตำเบะๆ กินแล้วเราก็จะไปหาถ่ายคลิปกันตั่ว แต่ละมื้อแต่ละเดย์ มื้อนี้ยายเข็นหอมลาวบ่มา ก็ต้องไปถ่ายผู้เดียว ขออนุญาตในความมุ่งมั่นด้วยพี่น้องจ๋า จั่งซี้ล่ะ อยู่บ้านนอกกินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ นี่บักพริกกับปลาแดกก็แล้วอยู่เด้หั่นนะครับ เข้ากันคักเด้อ มันจะเข้ามา แซ่บ